มาดูกิจกรรมที่ น่าสนใจทีเดียวค่ะ เกี่ยวกับข้าวนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมสร้างสีสันได้ดีทีเดียว ซึ่งจังหวัดราชบุรีจัดแข่งขันขึ้น งานนี้ค่ะชื่อว่าการแข่งขันเกี่ยวข้าวพันธุ์ดีค่ะ นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกันเกี่ยวข้าวที่แปลงนาเกษตรตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามซึ่งเป็นการผลิตข้าวคุณภาพดีโดยมีเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวจำนวน 17,389 รายพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ 318,945 ไร่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้ร่วมกับศูนย์วิจัยข้าวราชบุรีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีเทศบาลตำบลเขาขวางและสำนักงานเกษตรอำเภอโพธารามกล่าวกับการจัดงานขึ้นทั้งนี้เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมการเก็บเกี่ยวข้าวโดยใช้เคียวส่งเสริมให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวในระยะที่เหมาะสมบริเวณทุ่งนาหลังวัดนางแก้วหมู่ 3 ตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามในวันที่ 28 ธันวาคม 2553 ภายในงานมีกิจกรรมเช่นการแข่งขันการเกี่ยวข้าวนิทรรศการผลิตข้าวพันธุ์ดีนิทรรศการการปฏิบัติการเกษตรที่ดีสำหรับข้าวหรือ GAP และนิทรรศการการป้องกันกำจัดศัตรูข้าวโดยวิธีผสมผสานผู้ชนะเลิศรางวัลที่ 1 ได้รับเงินสดจำนวน 3,000 บาทพร้อมเมล็ดพันธุ์ข้าวชั้นพันหลักจำนวน 40 กิโลกรัมรางวัลที่ 2 เงินสด 2,000 บาทพร้อมเมล็ดพันธุ์ข้าวชั้นพันธุ์ขยายจำนวน 50 กิโลกรัมรางวัลที่ 3 เงินสด 1,000 บาทพร้อมเมล็ดพันธุ์ข้าวชั้นพันธุ์ขยาย 50 กิโลกรัมรางวัลชมเชย 2 รางวัลเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวชั้นพันธุ์ขยายรางวัลละ 50 กิโลกรัม
ให้นาทีพี่โอ ถือว่าท่าน ผู้ว่าการจังหวัดของเรา
กองเชียร์เราอยู่ไหนอะ